เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสวยสภาพดีคันนี้เป็นนิสสันครับนิสสันซันนี่นีโอ โฉมท้ายแตงโมครับหน้าเทียหน้าสวยหรูดูดีพร้อมใช้ในราคาเพียง 45,000 บาทนั่นเองราคามอไซค์ครับ ขับเที่ยวขับเดินทางได้สบายเครื่อง 1.6 รถปี 2005 เกียร์ออโต้ขับง่ายสบายครับ 45,000 บาทนะครับต่อรองได้ด้วยนะครับราคานี้ต่อรองกันได้นิดหน่อย ล้อแม็กของนิสสันเดิมๆครับรถเดิมๆภายในเบาะหนังแผงประตูตัดลายไม้สวยหรู VIP ใช้เดินทางไกลได้สบายนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนน้ำไม่ดันควันไม่ไหล เล่มเอกสารชุดโอนครบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆและซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ด้วย ห้องเครื่องเดิมๆครับคันหน้าบางๆบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก หน้าเดิมหลังเดิมยางอะไหล่มีให้ตัวอ่างเดิมๆครับ สีมีตำหนิบ้างบางจุดนะครับเจ้าของถ่ายดูชัดๆประกอบการตัดสินใจนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่มหาสารคาม เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ